สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day by Day Podcast ผ่านหนังสือชีวิตที่ขับเคลื่อนด้วยวัตถุประสงค์ วันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันที่ 30 แล้วในหัวข้อที่มีชื่อว่า คุณถูกปั้นขึ้นมาเพื่อรับใช้พระเจ้า ลองนึกถึงการออกแบบสถาปัตยกรรมรอบๆชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นอาคารเรียน ตึกเรียนของเรา หรืออาจจะเป็นห้องน้ำห้องประชุม หรือจะเป็นห้องรับแขก ทุกอย่างล้วนมีจุดประสงค์ของมัน เราก็เหมือนกัน เราถูกสร้างมาอย่างมีจุดประสงค์ พระเจ้าเนี่ยได้สร้างเรามาเพื่อให้เราทำหน้าที่เฉพาะเจาะจง เหมือนกับงานศิลปะที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลก วันนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่าเราเนี่ยไม่เหมือนกับใคร และไม่มีใครที่เหมือนเรา พระเจ้าทรงออกแบบเรามาอย่างตั้งใจ ทุกวันในชีวิตของเราพระองค์ทรงมีแผนการสำหรับเราไว้เสมอ เพื่อที่ให้แผนการเหล่านั้นเนี่ยจะหล่อหลอมเรา เพื่อให้เราพร้อมในการที่จะรับใช้พระเจ้าและรับใช้ผู้อื่น ความสามารถและพรสวรรค์ในตัวเราเนี่ยถูกสร้างมาเพื่อพระสิริของพระเจ้า เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรานั่นเอง พระเจ้าทรงออกแบบเราทุกคนมาให้เหมาะสมกับพันธกิจเฉพาะของเราทุกคน นั่นก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำในโลกใบนี้ในงานรับใช้ เราจะสังเกตว่าบางคนจะเก่งบางเรื่องเป็นพิเศษ เช่น คนหนึ่งอาจจะเล่นกีตาร์ได้ดีมากๆ คนหนึ่งอาจจะพูดเก่งมาก อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำความสะอาดได้สะอาดมากๆ หรือบางคนอาจจะจัดเก้าอี้ได้ตรงมาก บางคนชอบจัดสถานที่ บางคนชอบในการที่จะได้พูดคุยกับผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าแต่ละคนก็มีจุดแข็งจุดอ่อนของแต่ละคน โดยเราทุกคนเนี่ยจะมีส่วนผสมของลักษณะต่างๆ ที่เรียกว่าเชฟ เชฟเนี่ยจะประกอบด้วยตัว S ตัว H ตัว A ตัว P และตัว E แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัว S กับตัว H ก่อน ตัว S เนี่ยย่อมาจาก Spiritual Gift ก็คือของประทานฝ่ายวิญญาณนั่นเอง ส่วนตัว H เนี่ยย่อมาจากใจของเรานั่นเอง ก็คือความสนใจในส่วนลึกของเรา มาดูในส่วนของของประทานฝ่ายวิญญาณกันก่อนเลย วันนี้เนี่ยพระเจ้าประทานของประทานให้กับเราทุกคนที่เป็นผู้เชื่อ เพื่อให้เราจะช่วยในการรับใช้พระเจ้า ซึ่งเป็นความสามารถพิเศษที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ของประทานเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถที่จะเลือกหรือแลกเปลี่ยนกันได้เลย เพราะว่าทุกสิ่งนั้นมาจากพระเจ้า ผู้ที่เลือก ผู้ที่เหมาะสมที่จะได้รับมันก็คือพระองค์เอง พระเจ้าทรงมอบตามพระประสงค์ของพระองค์เองให้กับเราทุกคน แต่ละคนจะได้รับของประทานไม่เหมือนกัน เพื่อให้เราจะช่วยเหลือกันและกัน การใช้ของประทานฝ่ายวิญญาณนั้นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเรา และให้อาณาจักรของพระเจ้านั้นจำเริญมากยิ่งขึ้น ในส่วนต่อมาก็คือส่วนของใจ หรือว่า heart ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 27 ข้อที่ 19 บอกเอาไว้ว่าใจของคนก็ส่อคนฉันนั้น ใจของเราคือแหล่งกำเนิดของแรงจูงใจ ความฝันและสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำและคำพูดของเรา หากเราทำในสิ่งที่เราเต็มใจและรักจริงๆ เราจะทำได้ดีและเต็มไปด้วยพลังในการทำสิ่งนั้น การรับใช้พระเจ้าจากใจไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่ แต่ทำด้วยความกระตือรือร้น และทำอย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพ ถ้าเรามีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งนั้นด้วยใจจริง เราจะทำมันได้อย่างดียอดเยี่ยมมากๆเลย เพราะมันคือสิ่งที่เรารักและเชื่อในสิ่งนั้น หนุนใจให้พี่น้องว่าวันนี้อย่าแค่พอใจกับชีวิตที่เราสะดวกสบาย แต่ให้มุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้เราทำจากหัวใจของเรา วันนี้ก็อยากฝากคำถามไว้ให้กับพี่น้องได้กลับไปคิดทบทวนและใคร่ครวญกันสักนิดนึงนะครับ คือวันนี้เนี่ยมีเรื่องไหนบ้างที่เราได้รับใช้พระเจ้า รับใช้คนอื่นด้วยใจที่กระตือรือร้นและรักที่จะทำในสิ่งสิ่งนั้น คำถามต่อมาก็คือและเราจะทำสิ่งสิ่งนั้นให้มีผลกับอาณาจักรของพระเจ้ามากขึ้นได้ยังไง สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลากันไปก่อน พระเจ้าอวยพรครับ